สวัสดีครับ วันนี้ผม COACH SITH ก็จะพามาต่อท่อ PE และก็หัวต่อ PVC แบบประหยัดนะครับ ก็คือจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือแบบนี้ มันก็จะลดต้นทุนได้เยอะมากเลยครับ ก็คือต่อตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อกับ ท่อ PE นะครับ มาดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่มีนะครับที่เราเตรียมไว้ก็คือกาวนะครับ ที่สำหรับว่าจะต่อกับ ท่อ PVC นะครับ เราก็จะมี ท่อ PVC แบบ3ทางนะครับ3ทาง PE ที่ใช้สำหรับ ของ PVC นะครับ และอุปกรณ์อีกอันหนึ่งก็เป็นสาย PE สาย PE นะครับ มาดูกันว่าทำยังไงนะครับ เราก็จะใช้กาวนี่แหละครับ ทาก่อนเลย ทายึด ให้ทั่วก่อน จะใช้นิ้วก็ได้นะครับจะใช้นิ้วก็กาวมันก็จะติด ที่มือ ก็มันก็จะ ติดหลายวันอยู่ก็จะเอาออก เราก็ต้องใช้ไม้แทนดีกว่าครับ เราก็เสียบไปที่ท่อเลย เสียบเลย ทีนี้ถ้าปลายสุดเราก็ใช้จุกอุดได้นะครับจุกอุดถ้าทากาวหน่อยหนึ่งนะครับ ที่จุกอุดเราก็ทากาวไว้ ตรงนี้จุดสิ้นสุด ของน้ำที่จะมาถึงนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ต่อไป ท่อ PVC หัวจุก PVC ตัวนี้นะครับที่สำหรับต่อตรงเราก็ทากาวไปด้วยนะครับ แค่นี้แล้วเราก็ใส่ไปตรงไปเลยครับต่อตรงไปเลย เสียบไปเลยครับ อันนี้ ท่อ PE ส่วนท่อ PE เราก็สามารถเสียบไปได้เลยครับเวลาน้ำไหลมามันก็จะตรงมาตรงนี้เลย ก็ทะลุไหลไปได้ครับดึงก็ไม่ออกครับแน่นมาก บางคนก็จะมีวาล์วเปิดปิดตรงนี้นะครับแต่เราประหยัดต้นทุนเราก็จะใช้เสียบต่อตรงไปเลย มันก็จะประหยัดกว่าก็ 10-20 บาทได้นะครับตรงนี้ แบบนี้ เราก็ทากาวนะครับ ก่อนที่เราจะทำเราก็เดินดูก่อนนะครับว่าควรทำจุด ตรงไหนยังไงบ้างนะครับ แล้วค่อยมาต่อท่อทีหลัง มันก็จะง่ายกว่า เล็งให้ตรงกันนะครับให้ท่อให้ตรงกันเพราะเราทากาวแล้วเป็นของจริงแล้ว ง่ายนิดเดียวครับไม่ยาก นี่ครับทากาวเสร็จเราก็เสียบไปเลย แล้วตามด้วยท่อ PE นะครับ ต่อตรง ตัวนี้คือ3ทางนะครับ3ทาง หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ ประปาทั่วไปนะครับ ทำไมถึงใช้สีนี้เพราะว่าสีนี้ก็คือท่อจะถูกกว่าสีฟ้านะครับสีฟ้าแบบนั้น สีฟ้า ซึ่งสีฟ้าก็จะมีราคาแพงกว่าแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันคุณภาพก็ ไม่ต่างกันมาก เล็งให้ตรงนะครับ เพราะถ้าไม่ตรงแล้วมันจะแก้ยากแล้วทีนี้เพราะติดกาวไปแล้ว นี้เราก็ทากาวในช่องนี้ แล้วก็เสียบได้เลยนะครับ เห็นไหมครับก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยงาม และราคาก็จะถูกกว่าใส่หัวจุก PE ที่มีวาล์วด้วย ก็แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนก็ไปใช้แบบนั้นนะครับ นี่ดูครับ1 2 3 4อันนี้ก็จะเป็นข้อต่อตรงนะครับ ถ้า ท่อที่มันสั้นไปแล้วไม่ถึงเราต้องการต่อให้ยาวขึ้นเราก็ใช้ข้อต่อตรง สวมได้เลยนะครับ แล้วก็ทากาว นี่นะครับ เสียบเข้าไป แล้วที่มันไม่ถึงกันเราก็เอามาต่อ แล้วก็เสียบเข้าไป แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ รอสัก พักหนึ่งก็จะแห้งและสามารถเปิดน้ำได้
ไหม ป่ามันก็จะแตกเลย เก็บก็ได้ขายตั้งหลายที่ปลูกไม่แตก แล้วพ่อเบิร์ดเอามาจากโน่น เอาไปเถอะ
นี่มานี่มานี่ มาดูที่ต่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปรอดูว่า ระบบน้ำจะออกดีหรือเปล่านะครับ ตามที่เจาะรูไว้ เพราะว่าไม่ได้ใส่หัวน้ำหยดไว้นะครับ อันนี้เป็นการใช้ตะปูหรือว่าน็อตเจาะรูไว้เท่านั้นนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่เราก็จะใช้มีทั้งท่อสีฟ้าและก็สีเทานะครับ เพราะว่าไปลงซื้อสีฟ้ามาก็ราคาก็จะแพงกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็เลยชุดหลังก็เลยไปเลือกซื้อท่อ PVC สีเทานะครับ มันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ พอเราต่อเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาไล่เช็คดูน้ำว่าไหลออกดีหรือเปล่านะครับ น้ำก็ถือว่าไหลออกได้ดีนะครับ เพราะว่าผมใช้ท่อ PVC แค่ 1 นิ้ว แล้วก็สายท่อ PE แค่ 16 มิล แล้วก็จุก PE PVC นะครับ ก็ 16 มิลนะครับ ก็ถือว่าไหลใช้ได้ ก็ระยะไกลก็น่าจะประมาณ 20 เมตรนะครับ จะไหลได้ถึงนะครับ ประมาณ 20 เมตร ไม่เกินนี้นะครับ ที่ผมต่อท่อนี่คือต่อ2ทางนะครับสำหรับท่อประปาแล้วก็สำหรับใช้เครื่องนะครับ เพราะว่าช่วงวันหยุดผมก็จะมาใช้เครื่องต่อ สูบน้ำเข้าทางท่อ PVC นะครับแต่ถ้าช่วงวันมาทำงานก็ให้ผู้ปกครองที่บ้านเขา เปิดจากทางก๊อกประปานะครับมาลดแก้ขัดไปก่อนนะครับ แต่ถ้าน้ำไหลเยอะเราก็สามารถใช้ จุกน้ำหยดได้นะครับ เลือกไซส์เลือกขนาดได้เลยนะครับตามต้องการนะครับ หรือถ้าต้องการน้ำเยอะให้แฉะไปเลยก็บิดสาย ท่อ PE คว่ำลง น้ำมันก็จะไหลลงด้านล่างนะครับก็จะได้น้ำที่เยอะหน่อย